สวัสดีครับ ชื่อประทีป จรดลนะครับ รหัส หกหกศูนย์สี่ศูนย์แปด ผมเองได้เข้ามาเริ่มฝึก ในกลุ่มตั้งแต่เมื่อวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะครับ ก่อนหน้านี้ก็มี ฝึกด้วยตัวเอง มีการฝึกกรรมฐาน ฝึกมาหลายปีแล้วครับ ก็ไม่ไม่ค่อยมีอะไรคืบหน้ามาก จนเพื่อนคนรู้จักแนะนำ ให้เข้ามาฝึกในกลุ่ม ตอนแรกๆก็รู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจครับว่า เข้ามาฝึกแล้วจะได้ผลจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ได้เข้าไปทดลองดู เข้าไปเป็นสมาชิกในห้องดอกบัวสีชมพู ดอกบัวสีทอง ก็ได้ไปอ่านพวก บทความต่างๆ พวกบทธรรมะที่ มีผู้เอามาลงไว้อะครับก็อ่านแล้วก็รู้สึกดี รู้สึกชอบ ตอนหลังก็เลยตัดสินใจเข้ามาฝึกในกลุ่มครับ ช่วงแรกๆคุณครูก็แนะนำให้ฝึกจับภาพพระ ผมเลือกเอ่อภาพเอ่อองค์หลวงพ่อฤๅษีลิงดำ ช่วงแรกๆก็จับไม่ค่อยได้ครับ ก็ใช้ความพยายามอยู่สักพักหนึ่ง ประมาณสักสองสัปดาห์ครับ ก็เริ่มเริ่มจับภาพพระได้ บางช่วงก็เห็นเป็นภาพลางๆ บางช่วงก็ภาพหลุดหลุดบ่อยครับ ก็ก็พยายามจับภาพต่อเนื่องระลึกถึง ภาพพระอยู่ตลอด ก็ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนตอนปฏิบัติเนี่ยช่วงช่วงก่อนนอนนะครับ ก็จะจับภาพพระแล้วก็ภาวนา ผมใช้คำภาวนาพุทโธ ก็ภาวนาไปจนหลับไปเลยครับ แล้วคราวนี้พอตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นเนี่ย อารมณ์แรกที่ความรู้สึกแรกที่ตอนตื่นขึ้นมาเนี่ย ก็นึกถึง นึกถึงภาพพระเลยครับ ก็เป็นอย่างนี้ครับ แล้วแล้วก็ค่อยๆพัฒนาจิตดีขึ้นเรื่อยๆ ตอนหลังระยะหลังเนี่ยภาพพระก็ เอ่อเริ่มจับจับได้ต่อเนื่อง แล้วก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆครับ ครับ ก็ช่วงอารมณ์อารมณ์จิตในช่วงระยะหลังเนี่ยก็รู้สึกมีความนิ่งขึ้น แม้เวลาสวดมนต์เวลานั่งกรรมฐานก็รู้สึกนั่งได้นิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เอ่อรู้สึกใจเป็นคนใจเย็นขึ้น พอมีอารมณ์อะไรมากระทบเนี่ย ก็บางครั้งก็อาจจะยังรู้สึกว่ามีความโกรธมีความโมโหแต่ แต่เออเราจะรู้ตัวได้เร็วรู้สึกมีความรู้สึกว่ารู้ตัวได้เร็วขึ้นแล้วก็วางอารมณ์ต่างๆนั้นได้ได้เร็วขึ้นนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับครับขอบพระคุณนะครับ